ร่วมงานกับพี่นกจริยาครั้งแรกป่ะคะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้าย
เลย
พูดให้ดูดีหน่อย
แม่หยิกหนูแล้วมีปรึกษาไหมความรักมือใหม่กับความรักรุ่นเก่าอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีไหมที่ไปเกาหลีอะหิมะเนี่ยเป็นน้ำตาล พี่ก้องถามจริงๆนะนัดหนูมาที่ตึกช่อง3ทำไมคะวันเนี้ย
อ้าวก็วันนี้เนี่ยนางเอกกับพระเอกของใต้เงาตะวันเข้ามาที่นี่ใช่ไหมพี่จะมาหาน้องโบเมลดามาถามเรื่องความรักเขากับอาเล็กธีรเดชไงจ๊ะ
อุ้ยดีเหมือนกันหนูจะได้ถามหมากว่าเฮ้ยงานแต่งไปถึงไหนแล้วแบบว่าคู่มั่นปีแรกหรือปีสุดท้ายเป็นยังไง
นี่อยากรู้นักนะชอบไปเผื่อเขานักอีกคนนึงจ้ะ
ใครคะ
พี่จะมาหาพี่นกจริยากับพี่ตู่นันทิดา
ไม่ใช่ภพธรเขารออยู่แล้วแต่เขาอยู่ตรงนั้นแล้ว
ไป
โอ้ไม่ได้เรื่องเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคนมีความรักทั้งสองคน
ฉันแบบว่าเบื่อมากเลยพอจะมาสัมภาษณ์ทั้งหมากทั้งโบ
ทำไมอะคะ
ทำไมอ่ะทำไม
ก็มีคนรักทั้งคู่แล้วเห็นบอกว่าแผน
จะ
ไม่ต้อง
จัดงาน
แต่งงาน
เหวี่ยง
แต่งงาน
ใช่
ไว้2แห่งเลย 2 ที่ในปีนี้
ใช่ครับ บอกตรงนี้ว่า
เดี๋ยวก่อนที่แรกไหมเนี่ย
ฮะ
บอกที่แรกปะเนี่ย
ที่แรกเลยเหรอ
ก็จริงๆเกริ่นไว้แต่เป็นทางการอ่ะคือที่นี่แบบที่แรกใช่
อีกแล้ว
ก็คือต้องบอกเลยว่าจัด2งาน
สองงาน
คือในประเทศหนึ่งแล้วก็ต่างประเทศหนึ่ง
บ้านคุณคิม
ที่เขาปะ
เราขออุบไว้ก่อน
โอเคโอเคโอเค
<laughs> แต่
แปลว่าใช่ถ้าไม่ตอบว่าใช่
จะบอกว่านั่นคือที่ในฝันของเขาที่เขาอยากไป
นี่คุณตามใจเขาเลยใช่ไหม
ต้องตามใจเขาเลย เอาใจเขาให้ถึงที่สุด
พอชีวิตหลังจากนี้เราจะได้มีความสุข
เนาะ แล้ว <laughs> ใช่ Happy Wife Happy Life
Happy Life เออ
อ้าวบอกว่ารายการใหม่
มีคนแอบเมาส์มา
นี่ไง
ว่า
ที่ไปเกาหลีอะหิมะเนี่ยไม่ใช่แบบน้ำแข็งที่ตกนะเป็นน้ำตาล
เป็นไร
โอ้โหเขาบอกว่าในทริปที่ไปเกาหลีกับแก๊งคนดีที่ไหนอะคู่คุณอะ หวานที่สุด
ทุกคนน่ะมีสิทธิ์พูดก่อนก็โยนมาให้น้องหมดเลยเขาก็จะแบบโบยให้น้องไงแล้วน้องก็ต้องแบบ อ๋อโอเคอ๋อใช่ใช่ค่ะรับไป
อ๋อ
เห็นพี่หมากกับคิมเขาจะถึงวันที่แบบวันที่พิเศษสุดในชีวิตของเขา คุณอยากมีบ้างไหม
เฮ้ยยา
ก็อยากมีมันก็อยากมีอยู่แล้วผู้หญิงทุกคนอยากแต่งงานถูกต้องไหม
เล็ก กดดัน <laughs> กดดัน
คุณเล็กเขาพร้อมนะฉันเคยไปฟังเขาสัมภาษณ์เขา
ความเฮ้ยจริงป่ะเอาดิ
เขาถึงวัยแล้วถึงวัยแล้ว
เคยพูดว่าเขาพร้อมจะแต่งงานแล้วแต่เหมือนโบกำลังสนุกกับการทำงานคนไม่พร้อมคือโบ
อย่าพึ่งเลยโบ
ไม่คือโบยัง 25 26ออกมาก็ยังเด็กอยู่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ยังมีแรงทำงาน่
ใช
ไปก่อน
ใช่
อิจฉาไหมคุณหมากเขาตามใจคิมตลอด
ชอบตรงที่เขาเก็บรายละเอียดอะแบบแหวนเอยอะไรเงี้ยแบบมาเป็นจี้ได้อะไรเงี้ยเม็ดเข้าแบบตุ๊กตาอะไรเงี้ย
อ๋อ
อะไรนะ
หรอ
มันน่าอิจฉา
อันนี้พูดรู้เรื่องหมดเลยเหรอ
รู้เรื่องหมด
ฉันยังไม่รู้
รู้เรื่องหมดเลยเออรู้เรื่องหมด
เลย
เรื่อง
เลย
รู้เรื่องหมดเลยเพราะว่าเราอยู่กองเราจะแบบถามตลอดเพราะเราอยากจะให้เขาแบบ
หมดเลย
ลงเอยกันสักทีอะไร
อ่
แล้วมี
เงี้ย
า
ปรึกษาไหมพี่ปรึกษาน้องน้องปรึกษาพี่ความรักมือใหม่กับความรักรุ่นเก่าอย่างเงี้ย
ไม่เชิงปรึกษาหรอกเราก็แบบถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
เออ
ว่าแบบ คือคนที่เขาตัดสินใจตกลงปรงเอยกันมันยังไงแล้วแบบคบกันนานขนาดนี้แบบทำยังไงถึงรักษาความสัมพันธ์ได้นานอะไรเงี้ย
คุณมากี่ปีนะ
อ่า
เนี่ยครับ
กับคิมอ่ะ
เนี่ย10 ปีแล้ว
10 ปีเหรอ
10 ปี10 ปี
ถึงต้องถามอ่ะ
โอ้คุณนี่เป็นคนมั่นคงแน่วแน่เลย10 ปีเนี่ย
อืม
พูดใน part ของผู้หญิงอะที่อยู่ในกองด้วยกันอะเขาโอเคมากเลยนะ
เออ ยังไงยังไง
เขาแบบเขาให้เกียรติแฟนเขามากเลยนะแบบเอะอะก็จะแบบดีดีแบบน้องเขาอย่างนี้น้องเขาอย่างนี้อะไรเงี้ยใช
จ้ะ จ้ะ
เขาเล่น่ตาฟ้ามีตะวันกับพี่เขาก็มาถึงทำงานเขาไม่มีการแบบมาพวกไม่มีเลย
อืม คือจริงๆการที่แบบว่าหมากมั่นคงหรืออะไรคิมเองก็ปฏิบัติกับเขาที่มันแบบว่าศีลเสมอกันด้วยใช่ไหม
น่ารัก
คุณเป็นคนที่เลือกแต่ของดีๆที่สุดให้กับคนที่คุณรัก
อ้าวก็ใช่ก็ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เขาเป็นคนเลือกให้ตามใจแสดงว่าเขาต้องคิดแล้วว่าดีที่สุดสำหรับคนที่เขารัก
อ๋
อืม
ใช่ถ้าคนที่เขารักมีความสุขเขาก็มีความ
อ
ใช่
สุขไปด้วย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อแล้ว น้องคนนี้ไปปรึกษาเราบ้างไหมแบบในฐานะที่คุณก็น่าจะรู้จักอเล็กมาก่อนอะไรเงี้ย
พอดีพอดีดีพอดี
ฮะก็มีปรึกษาบ้างก็
ยังไงอะเอาใจยากจังเลยอะเล็กอะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีไหมเฮ้ยขับแบบนี้แสดงว่าเรื่องจริงอะ
ต้องมีแน่เลยโบ
ก็มีนิดหน่อยผมว่าคนสองคน
คนใหม่ๆมาเจอกันน่ะ
สองคนสองคนมันก็ต้องปรับเข้าหากันบางทีก็บอกให้ก็ไปเข้าใจมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ ถามพี่ก็ได้พี่เข้าใจผู้ชายเยอะ
อ๋อ
นี่เข้าใจแล้วนะ
นอกจากเข้าใจผู้ชายให้เยอะด้วย
ให้
ให้เยอะด้วย
ให้ผู้ชาย
ให้
มาถามเรื่องงานดีกว่าทั้งสองคนนี้ร่วมงานกันเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ในละครเรื่อง
ใต้เงาตะวันครับ
ใช่เรา
เป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานกันครั้งแรก
เราดีใจตั้งแต่ได้เขาเรียกว่ารู้ว่าจะได้ร่วมงานกับโบแล้วเราก็อยากจะร่วมงานกับคนที่เขาเรียกว่ามีวินัยดูแลตัวเองมี
อืม
เขาเรียกว่ามาแรงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วคุณอ่ะพอคุณรู้คุณต้องเล่นกับหมากอ่ะเรื่องแรกคุณณเดชน์เรื่องสองคุณหมาก
อยู่ตลอดเวลาเท่าเดิม
เออ
เป็นยังไง
โบก็ถามพี่แบร์นะพี่หมากโอเคไหมแบบเป็นไงเขาบอกว่าน่ารัก
มันตอบว่าอะไร
มันน่ารักนิสัย
อืม
อ่า
ดีดีดีมันก็เหมือนพี่แหละ
อืม
อ่ามีให้คำ
เออ
เออ
แนะนำอะไรบ้างไหมแบบในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออมีไหม
ไม่เขาปฏิบัติตัวดีอยู่แล้วเขาทำถูกไปถูกทุกอย่างอยู่แล้วไง
อ
สาธุ
เราก็ไม่รู้จะบอกอะไร
ืม
อ๋ออาจจะมีบอกว่าให้เป็นผู้หญิงมากขึ้น
อ่ะ
เขาเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแบบเหมือนเพื่อนผู้ชายอะที่เวลาอยู่ด้วยแล้วแบบสามารถแบบเฮ้ย
เออตบหัวเลย
อะไรอย่างเงี้ย ได้เพราะว่า
อ๋อเหรอ
ด้วยนิสัยเขาเป็นคนแบบจริงใจอ่ะเขาเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ย
อืม พี่มี
เอาไว้
คำเมาส์ของพี่นกจริยาผู้จัดมาให้ฟัง
ยังไงคะแม่
เขาพูดถึงสองคนไปฟังกันไหม
ว่า เฮ้ยว่า ฟัง
เอาฟังไปหมากกับโบเป็นไงบ้างพี่นก
จริงๆแล้วน้องเพิ่งมาเจอกันเรื่องแรกในเรื่องนี้มันก็เป็นภาพใหม่ที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าล่าสุดเขาจะเป็นแบบบทสาวห้าวใช่ไหมตัวจริงเขาก็จะห้าวโบมันเป็นคนที่แบบนึกอยากจะเล่นอะไรก็เล่นต้องบอกโบเดี๋ยวคุณแม่หยิกนะมันเหมือนเด็กผู้ชายแล้ว
อืม
อืม
ก็พอแบบกับหมากเนี่ยหมากเขา เป็นคนทำงานด้วยง่ายอ่ะเขาปรับตัวเขาอ่านบททำการบ้านมาดีหมดเลย ตรงนี้ไม่เป็นปัญหาเลย
แล้วคุณแล้วพี่นกเป็นไงผู้จัดนกเป็นผู้จัดยังไงบ้าง
ใจดีมาก
โหใจดีมากใจดีเกิน
ยังไงคะ
ใจดีให้ทุกอย่างอยากได้อะไรขอเลย
ของงดถ่าย
ไม่ได้ไม่ได้สิได้คิวไหนถ้าบอกว่าเหนื่อยไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าเหนื่อยปุ๊บพักไหมลูกอะไรเงี้ย
พักแม่พักไม่ได้ลูก
พักไม่ได้ลูก
เขาบอกเขาชมพี่หมากพี่หมากน่ารักมากเลย
ขอบคุณครับ
คุณเป็นไงบ้าง
เวลาผมอยู่ที่ไหนสบายใจเราก็ให้ความสบายใจกับคนอื่น
จริง
ๆเขาบอกว่าคุณน่ะเข้ากับคนได้ง่าย
เราก็เต็มที่เราก็นะ
เห็นไหมผู้จัดกับพี่ชูร่วมกันนะของกองที่เคยทำกับเขาเขามาก่อนเวลา นั่งกินข้าวกับคนชาวบ้านในห้องในกองอันนี้ไม่ได้พูดเสริญนะเรื่องจริง แล้วก็เสร็จก่อนก็นั่งพักผ่อนดูเลยยังไม่รีบไม่ใช่บอกกูรีบกลับไปอีเวนต์ต่อไม่รีบไม่มี
บ้าผมดูเวลาผิดผมก็เลยไปก่อน
อุตส่าห์พูดเสริญก็ดี
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
นี่วันนี้อยู่กับพี่ตู่หนึ่งในพระเอกนำของเรื่องแล้วก็พี่นกจริยาผู้จัดนะคะ
ใช่แล้ว
พี่ตู่ยังหล่อเหมือนเดิม
โอ้ขอบคุณครับ
เกินไป
ตัวหอมมากครับเฉพาะตัวหอม
จริงเหรอครับ
เป็นนักร้องที่ก้องสัมภาษณ์ทุกคนมากคนนี้เป็นคนตัวหอมที่สุดที่ก้องเคยสัมภาษณ์มา
พี่ตู่รับบทในเรื่องเป็นอะไรคะ
ชื่อการครับ
ชื่อการเห็นบอกว่าตัวนี้เป็นตัวแบบหลักของเรื่องเลยด้วย
เล่นเป็นพี่ชายของหมากปริญเป็นลูกของ character ของพี่นกฉัตรชัยครับในเรื่องนี้มันจะมี2 character ที่แตกต่างกันพี่ชายน้องชายเนี่ยพี่ชายจะค่อนข้างอยู่ในกรอบอยู่ในโอวาทของคุณพ่อส่วนน้องชายเขาก็จะค่อนข้างจะแบบ ใช้ชีวิตนอกกรอบมีอิสระในแบบของเขา
เราจะเป็นแบบคนแบบเข้มๆหน่อย
เป็นคนที่รับผิดชอบทุกอย่าง
ตรงกับชีวิตจริงไหมคะเข้มๆ
รับผิดชอบไหมเหรอ
ไม่ใช่เป็นคนที่แบบชอบไหมอยู่ในกรอบอยู่ในกรอบ
ไม่ค่อยครับจริงๆผมใช้ชีวิตไม่ได้อยู่ในกรอบขนาดนั้นผมค่อนข้างอิสระ
พี่นกเขาบอกกว่าจะหาตัวที่มาสวมบทการได้นี่หามาเยอะมากเลยกี่คนพี่นก
เราพยายามที่จะหาคนที่มาเป็นพี่หมากปริญหนึ่งต้องหล่อสองต้องเล่นเก่งสามต้อง match อะมาเป็น match มาเป็นครอบครัวแล้วเรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายต้องเล่นหลาย character ในตัวเองนะคะจนกระทั่งสุดท้ายเราแบบมีความรู้สึกว่าต้องคนเนี้ย ก็เลยลองคุยกับน้อง
อะไรแววอะไรที่แบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยยังไงก็ต้องเป็นพี่ตู่เลยอ่ะมันแบบโดดออกมาค่ะ
พี่ว่ามีความท้าทายหลายอย่างนะคะโอเคภาพนักร้องในตัวของพี่ตู่เนี่ยเขาก็มีชัดเจนแต่ว่าเราเคยเห็นภาพความเป็นนักแสดงของเขาซึ่งมีความน่าสนใจมันจะมีเคมีอ่ะเหมือนแบบพระนางก็จะมีเคมีใช่ไหมคะแต่คู่พี่น้องก็จะมีเคมี
มันดูลงล็อกกัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วพี่ตู่ความยากง่ายของการเป็น character ที่เขาวางมาว่าแบบต้องเป็นเราอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
มันเป็นบทที่มันไม่ได้ง่ายแล้วก็เป็นบทที่เขาค่อนข้างคาดหวัง ทำให้รู้สึกกดดันนิดนึงเหมือนกัน
ร่วมงานกับพี่นกจริยาครั้งแรกป่ะคะ
ครั้งแรกครับร่วมงาน
เป็นไงบ้างผู้จัดคนนี้ในเผาหน่อย
เผาเหรอไม่มีอะไรให้เผา
เอาเรื่องความน่ารักความน่ารัก
มีแต่ความน่ารักล้วนๆเลย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
แล้วก็ครั้งสุดท้าย
และไม่ ต้องถามเขาสิ
ขอโทษแทนบูมด้วยค่ะทุกคน
เขาเป็นผู้จัดแล้วต้องถามเขาเขาจะให้เรามาเล่นอีกหรือเปล่า
เขาดูแลกองเขาดูแลคุณดีไหมเขาเป็นไงบ้าง
ดูแลดีมาก
ดูแลดีมากแบบให้น้องๆดูแลตัวเอง คือจริงๆแล้วในกองมันจะมีการคุยกันเยอะมากจะแลกเปลี่ยนความคิดกันแล้วมาแชร์กันว่าแล้วเราจะหาตัวละครตัวนี้ในแบบที่แต่ละคนเป็นอ่ะแล้วมันก็เกิดความคลิกอ่ะ
แล้วกับพี่โอ๊ตเพื่อนพี่อ่ะพี่โอ๊ตวรุษพุ่งกลับเป็นไงบ้าง
เด็กปั้นพี่ก้อง
จริงเหรอครับพี่ชูแบบนั้น พี่ไม่ค่อยอยากยุ่งกับมันเท่าไหร่
พี่โอ๊ตดีครับพี่โอ๊ตก็เป็นผู้กำกับที่ใจเย็นผมว่าในความที่พี่โอ๊ตเป็นนักแสดงมันทำให้เขาสามารถที่จะเข้าใจสื่อสารแล้วก็เข้าใจในความรู้สึกของพวกเราเวลาที่เราอยู่ในฉากนั้น
มีสิ่งเลวร้ายเกี่ยวกับผู้กำกับบ้างไหม
มีไม่มีครับ
มีไหม
เขามีความเป็นเหมือนหัวโจกคนโตของกองพอสมควร
หัวหน้าแก๊งใช่ไหมคะ
พี่โอ๊ตเพราะว่าเขาคุยกับน้องๆรู้เรื่องอ่ะเขาแบบอยู่ในแก๊งวัยรุ่น
ความเข้มข้นของละครเรื่องนี้ค่ะมันเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องใต้เงาตะวันเนี่ยมันเป็นละครครอบครัวที่มีธุรกิจใหญ่ระดับแบบหมื่นล้านพันล้านเงี้ยและในความสัมพันธ์ของครอบครัวที่ทำธุรกิจแบบนี้มันก็จะมีความเป็นพ่อแม่ลูกใช่ไหมคะทำให้มันแบบมันซ้อนกันอะเรื่องอำนาจเชิงความสัมพันธ์อะไรใดๆมันก็จะมีเรื่องราวที่จะต้องแข่งเดิมพันกันหรือชิงดีชิงเด่นอะไรเงี้ย
เพื่อตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยหรือว่าใครจะแบบ
จะมีความรักเข้ามาด้วย
สำหรับพี่ตู่คิดว่าละครใต้เงาตะวันเนี่ยอะไรที่แบบทำให้คนดูต้องแบบติดตามค่ะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันมีความหลากหลายในเรื่องนี้ครับในละครเรื่องนี้มันน่าติดตามแน่นอนเพราะมันมีเรื่องของครอบครัวที่ dysfunctional เพราะธุรกิจเพราะการแข่งแย่งกันมันมีเรื่องของความรักโรแมนติก
มันซับซ้อน
ผมว่ามันมีเรื่องที่ซับซ้อนอยู่ในนี้และน่าติดตาม
แล้วสำหรับพี่นกล่ะคะในฐานะทั้งผู้จัดเอ่ยตัดต่อเอ่ย
ตัดต่อด้วยเหรอครับ
ตัดต่อเขาเข้าไปตัด
ทำไมถึงพี่นกถึงตัดต่อเองอ่ะ
เป็นคนที่ชอบดูงานในห้องตัดต่อคือดูงานจากหน้างานเสร็จแล้วเราก็จะแบบมีอยู่ในใจแล้วว่าอ๋อเดี๋ยวไอ้นี่อาจจะไปเสริมไอ้โน้นไอ้นี่แบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพี่มีภาพในหัว
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้คนดูเนี่ยต้องติดตามเรื่องนี้คะ
ปมของเรื่องปมของความสัมพันธ์ที่มันจะต้องค่อยๆคลี่คลายกันไปหรือมันอาจจะต้องถูกแบบ
ชั
วเลยว่า
ตัดทิ้ง
มันจะเป็นยังไงไม่ใช่ตัดทิ้ง
ต้องติดตามดู
แล้วละครใต้เงาตะวันที่เนี่ยเรามาพูดคุยกันวันนี้จะ on air ให้คนดูได้ดูเมื่อไหร่คะ
วันที่ 29 มีนาคมครับ
พุธพฤหัส
วันพุธพฤหัสใช่ใช่เวลา สองทุ่มครึ่ง
ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยแล้วกันนะคะใต้เงาตะวันนะวันที่ 29 มีนานะคะพุธพฤหัส
ฝากด้วยนะคะ
ครับผมฝากด้วยครับ
น่าดูจังเลยพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เลือดเจ้าพระยาต่อ
จันทร์อังคารก็
หมอหลวง
หมอหลวง
แต่แล้วพวกเรา
เจ้าพระยา
ตาย
เรื่องไม่ถูกต้องดูทุกวัน
เลยยกทั้งล็อต ขอได้ 4-5 ทั้งล็อต
Yes
เผือกร้อนตอนบ่าย
แล้วพี่โอ๊ตล่ะทำงานกับพี่โอ๊ตล่ะ
โหนี่ก็ใจดีใจเย็น
ใจดีมาก ไม่
กอง
เป็นคน
เคยดุ
นี้ไม่มีใครดุเลยเหรอ
ใจเย็น
เลยอ่ะไม่เคยดุ
อะไรวะ
ใจเย็นมากอ่ะ
กองนี้ไม่เคยดูเลยเหรอ
น้องไม่ดุเลย
เพื่อนพี่ทำตัวน่าเกลียดไหม
ไม่น่าเกลียดเลยเก่งค่ะ
ฝีมือดีไหม
ดีมาก
อ๋อมันเขาแล้วบอกเขาบอกพี่โอ๊ตเป็นหัวโจกในการนำทีมพวกผู้ชายที่แบบปาร์ตี้กันจริงไหม
เดี๋ยว ไม่ขนาดนั้นเราปรึกษาเรื่องงานดีกว่าว่าพรุ่งนี้เราจะถ่ายอะไรบ้างอะไรเงี้ย
จริงป่ะ นี่มาเลยมีคำเมาส์จากพี่โอ๊ตวรวุฒิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ตสวัสดีค่ะ พี่โอ๊ตถามพี่โอ๊ตหน่อยดีกว่าว่านักแสดงสองคนนี้คุณหมากและคุณโบการร่วมงานด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า
ชื่นใจชื่นใจมากได้ดั่งใจที่อยากได้ทุกอย่างเลยทั้งโบทั้งหมากเลย
เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นหัวโจกในการนำเที่ยวจริงไหมคุณโอ๊ต
โอ้คุณก็พูดไปเรื่อยคุณปิยะคุณก็รู้จักผมดีว่าผมตั้งใจทำงานแค่ไหน
โอ้เนี่ย
เขาบอก
ใช่ไหม
ว่าคุณนะคุณโบบอกคุณนั่งหลับตอนเวลากำกับจริงไหม
โอ้โห
ไม่จริงไม่จริงไม่เคยไม่เคยไม่มี
คุณเมาส์เนี่ยโบกับหมากเล่นละครเป็นยังไงบ้างเคมีเข้ากันไหม
เคมีเข้ากันมากได้ดั่งใจจริงๆอันนี้พูดตรงๆเลยนะอะไรที่มันแบบว่าเข้ากันได้ดีโดยเฉพาะเคมีเข้าเวลาเขาอยู่ร่วมกันสองคนเนี่ยมันเจ๋งมากเลยแล้วก็ดีใจมากเลยอ่ะที่แบบว่าพี่ได้ทำงานร่วมกันกับพี่หมากพี่โบตอนนี้ผมอยู่ราชบุรีผมกำลังถ่ายละครอยู่
ตอนนู้นก็ปั้นโอ่งอยู่
โอ้ย
โอเคบ๊ายบายคุณโอ๊ตเจอกัน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
นอกจากพี่โอแล้วพี่ตู่เขายังบอกอีกนะคุณยังเป็นคนที่ชวนเขาเนี่ยไปเสียคนด้วย
เฮ้ยใช่เหรอ
เขาบอกว่า ชวนปรึกษากันที่คือคุยกันนั่งคุยเรื่องงาน
เออ จริงๆเราเล่นเป็นพี่น้องที่ต้องสนิทกันมากๆไงผมเคยแบบบทมันยาวมากที่พรุ่งนี้ต้องถ่ายอะไรเงี้ยไปต่างจังหวัดกันผมก็เรียกพี่ตู่ครับขออนุญาตเรามานั่งต่อบทกันไหมผมไปที่ห้องพี่ได้ไหม
ใช่ นั่งต่อบทกัน ทิ้งนางเอกที่บทยาวเหมือนกันให้นั่งอ่านอยู่คนเดียวในห้อง
เราก็ไม่กล้าชวนบ้าเปล่าเราก็
มันเป็นผู้หญิงเขาจะชวนไปนั่งอ่านในห้องผู้ชายมันก็ไม่น่าเกลียด
ไม่ก็แบบไม่ต้องอ่านในห้องอ่านข้างนอกก็ได้ไง
ยุงกัดยุงกัด
โอ้ไม่ได้ลูก
ไปฟังพี่ตู่เขามา confirm แล้วว่าคุณเป็น
อ่ะ
ว่า
คนยังไงไปฟังเลย
พี่ตู่
ผมรู้สึกว่าโตมาไม่ปกติอะครับน้องมา <laughs> มีความแบบว่าบอยมากซึ่งเรารู้สึกว่า
ใช่ อืม
มันน่ารักดีนะมันน่ารักดี
น่ารักดีใช่
ทำให้ช่องว่างระหว่างความเป็นผู้ชายกับผู้หญิงมันลดน้อยลงใช่ไหม
ใช่ใช่เราไม่ต้องมาคอยเอ๊ะน้องเขาจะเขินเราหรือเปล่ากลายเป็นเราเขินน้องบางที
ใช่ใช่ อืม
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
คือน้องอาจจะแบบอุ้ยมุกนี้
ใช่ใช่
จริง
เล่นกับพี่เลยเหรออย่างเงี้ยใช่ไหม
เออใช่ใช่
แล้วกับพี่หมากอ่ะพี่ตู่กับพี่หมากอ่ะ
พอเข้าฉากก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นน้องชายจริงๆการแสดงกับหมากเลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ยากในบทเนี้ยที่จะต้องมาเล่นกันเป็นพี่น้องแต่มีชวนไปก็ไปสังสรรค์บ้างเจอกัน
เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เพื่อ
สร้างความสนิทสนม
เพื่อสังสรรค์
เพื่อสังสรรค์ล้วนๆไม่มีอะไรเลย
ไม่เกี่ยวกับละคร
ไม่เกี่ยวกับว่าละลายพฤติกรรมละคร
พูดให้ดูดีหน่อย
โอเคนี่แม่หญิงหนูแล้ว
ผมว่าส่วนหนึ่งมันมีส่วนว่าเราอยากมา hang out กันเพื่อที่เราจะได้ละลายพฤติกรรมกันด้วยคนเราถ้ามันไม่คลิกกันมัน
ก็กินข้าวด้วยกันไม่อร่อยอ่ะ
ใช่ใช่เหมือน
อ่ะถามหน่อยบทบาทในละครทั้งสองท่านเอาคุณโบก่อนเลยคุณโบ
ก็ในเรื่องชื่อลีน่านะคะ character ก็จะเป็นแบบว่าน่ารักสดใสเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากๆอะไรเงี้ยว่าแบบเนี่ยสิ่งที่ฉันรู้สึกมันคือสิ่งที่ถูกต้องแน่นอน
ครับ
อ่ะของคุณมาล่ะคะ
ครับผมแล้วผมเป็นกรครับผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะขวางโลกชอบหาเรื่องคนนู้นคนนี้ชอบเป็นแบบอยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดแล้วก็ถูกเลี้ยงมารู้สึกว่าคุณพ่อไม่รักเราก็เลยกลายเป็นเด็กมีปัญหาหน่อยๆ
มีปม
ความยากง่ายคือจริงๆเขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบก็ค่อนข้าง challenge ของเราสองคนเพราะว่าจะได้เห็นหมากในอีก feel หนึ่งของละครเรื่องที่ผ่านมาของหมากด้วย
ครับผมว่ามันเอาสำหรับผมนะมันไม่ยากมันง่ายด้วยซ้ำเพราะว่าเราไม่ต้อง keep อะไรไงเราคิดอะไรปุ๊บอะเราทำเลย
แล้วส่วนโบล่ะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตอบเดี๋ยวพี่กลับมาพี่ขอไปหาเพื่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บเดียวอ้าวกลับมาละเอามาเล่าต่อเลยเนี่ย
ส่วนโบอ่ะพี่นกเขาบอกว่าความต่างอ่ะคือจากที่เคยเห็นโบจะเล่นเป็นแบบว่าสาวห้าวเรื่องนี้จะเปลี่ยนไปจะเป็นยังไง
มันมีอยู่ซีนหนึ่งที่แบบไอ้นี่เจ็บบาดเจ็บแล้วนี่ต้องตะโกนเรียกตามหาคนช่วย
ตะโกนยังไง
ตะโกนดิ
ช่วยด้วย
แล้วพี่นกบอกไง
อ๋อเสียงผู้หญิงหน่อยลูกขอช่องอีกช่องเสียง
แล้วคุณเปลี่ยนยังไง
คุณกรณ์คุณกรณ์ช่วยด้วยค่ะ
อยากรู้คุณโบปรับเป็น character สาวหวานนานมากกว่าจะปรับแบบเข้า
หนูปรับทั้งเรื่องอะ
ปรับเรื่องเหรอ
ปรับทั้งเรื่องปรับทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์คือแบบบางทีมัน
ไม่ได้บอกคุณถ่ายเสร็จพักก็ไปกลับมา
เราก็เป็นตัวของตัวเอง
กลับมาก็ต้องปรับใหม่
5 4 2ปรับใหม่คือเสียงจริงเราอ่ะมันก็แบบหวานแหละแต่มันก็
พอมันมี feeling ปุ๊บอ่ะ
ใช่มันห้าวออกมาเลยมันชอบ
บอกคนดูหน่อยดีกว่าว่าทำไมคนดูถึงจะต้องติดตามชมเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็จะได้เห็นเคมีใหม่ๆทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
ผมสำหรับผมอยากให้ฝากติดตามบทละครเรื่องนี้เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวมันมีบทบาทที่สำคัญมากๆแล้วก็มันครบเครื่องอ่ะมันมีทุกรสชาติในเรื่องนี้จริงๆแล้วก็ทุกคนรับบทรับหน้าที่ได้ดีมากๆ
ยังไงก็ตามนะคะฝากติดตามด้วยนอกจากติดตามละครแล้วนะคะติดตามเผือกร้อนตอนบ่ายได้นะคะทุกวันเสาร์นะคะเวลา 15:45 น.ค่ะดูทีวีกด 33
ดูมือถือกด3 plus
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากรู้อะไรต้องรู้ให้ได้